สวัสดีตอนเช้าครับ สวัสดีนะสายตกทุกท่าน วันนี้คายัคออกทำการ สองลำครับ มีน้าพรอยู่ข้างหน้าคอยลากเรือ หมายในวันนี้ครับ หมายเก้าซิ่ง เหลืออีก1 กิโลกว่ากำลังจะถึงแล้ว ข้างหลังมีเรือยางหนึ่งลำครับน้องเหวิน เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าวันนี้เราจะเจออะไรบ้าง มาลุ้นมาติดตามกันครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับก่อนรับชมคลิป จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิป ขอบคุณมากครับ ถึงหมายแล้วนะครับ ข้างล่างก็เป็นกองปะการังกองใหญ่เลยครับ น้ำประมาณ10 เมตร 11 เมตร เดี๋ยวลองดูกันนะครับว่า ใช้เหยื่อ7 กรัมแล้วจะเป็นไงมั่ง ลมค่อนข้างแรงครับเป็นลมตะวันตก ลมจากฝั่ง เดี๋ยวมาลุ้นดูครับ เรือไปเร็วครับ มีกองครับแต่ไม่มีเชื้อ ไม้แรกผ่านไป อุปกรณ์ที่ใช้วันนี้ครับ คัน4-10 สตอมทริกเกอร์เหมือนเดิม โดนครับ น้องเวิร์น <laughs> เจอแล้ว กองอยู่นี่ ข้างล่างในเพียบเลยครับ กองใหญ่เลยครับกำลังจะผ่านไป หางแข็งไว้สวยครับ รีบปลดรีบตกครับ ลงไปใหม่ครับ ผ่านกองไปแล้ว มือไม้สั่นเลยครับตอนนี้ ไม่รู้จะทำยังไงดี กองพี่เลยมาแล้วกัน40 เมตร แต่ว่าช่อนเลมันเวียนอยู่ใต้เรือนี่ ยังมีเชื้ออยู่ นี่ข้างล่างนี่ มันอยู่ใต้เรือพี่ไม่ไปไหนนี่ <laughs> เอาอย่าเป็นฝูงเลยน้องหวนพี่ไม่รู้จะทำไงแล้วเนี่ย โทษเหก็ไม่ได้ ชนเลขึ้นข้างเรือครับโอ้โหในจอเพียบเลย7 กรัม7 กรัม นี่ถ้ากินนี่ร้องเลยพี่ไม่รู้เอาไง เนี่ยเพียบเลยเมื่อกี้วิ่ง เป็นฝูงเลย นั่นแหละชนเล เข้าโค้งใหญ่อีกครั้ง โดนครับ ฝูงสีขน ไอ้ฝูงหางแข็งครับโอ้ นี่ครับกินเหยื่อ microjig 7 กรัม
เลยหลุดคลอง
<laughs> เนี่ยมีปลาใหญ่อยู่น้องหวนข้างล่าง ยังเป็นโกงอีก หน้าตาบิกินะ <laughs> ข้างล่างเพียบเลยมันไอตัวเนี้ยมันยิกกินลูกปลาเล็ก
นี่ก็เลย
ชนเลขึ้นอีกแล้วใช่ไหม
สาม
เอามาเลย
ว่ายผ่านหน้าเลย
เอากบกระโดดมาไหม ตีกบใส่มัน
เยอะมันตื่นแล้ว
โอ้โหไปปัน เนี่ยชนเลพี่นี่ บอกแล้วเอากบกระโดดมาเคาะนิ่มๆฮ่าอันน่ะโดนแล้ว
โอ้ไป
โอ้ชนเลโดนแล้วครับ นี่ครับน้องก็โดนแล้วชนเลเดี๋ยวพี่เอาขึ้นให้
รอเลย
นี่ครับของจริงแล้ว
ต้องเอาที่สับ
เนี่ย
ไล่
ที่สับมี
กูไล่วันนี้ผมไล่วันนี้เลย
โดนแล้วครับชนเล
สอง ไม่ผมมี
อ๋อมีเหรอ ชนเล่ชนเล่
โดนกันแล้ว
ชนเลมาไหว้ข้างเรือครับโดนแล้ว ตอนนี้เลยหมายออกไป770 เมตรแล้ว
ปลาเรือหมุนเลย
พาเรือหมุนแล้วพี่ไม่กล้าลงเลยนี่
ของวันที่สองเลย
โอ้พี่สองโอเคอยู่ ถ้าพี่โดนพี่ 0.8 ร้องเลยไอ้ 0.6
เรื่อยๆ
หวานหวานไปเลยน้อง ข้างล่างยังมีเชื้ออยู่ครับ
ช่อนเลไม่ผ่าน
ชนเลเอาไปกินเฉย สุดยอดเลย
ร้อยลาวเลยเขา
โตฟี่มาแล้ว
มาวันแรกนะ
น่าจะยังสักพักนะ เดี๋ยวพี่ขึ้นไปใหม่เดี๋ยวพี่กลับมาถ่ายรูป
ใหญ่
<laughs> ตอนนี้เลยกองมา100 เมตรแล้ว
ไม่ได้จิกเลยนะ
<laughs> ลากผ่าน action ดีอ่ะ ปลาขึ้นครับช่อนเลขึ้นอีกแล้ว ขึ้นน่ากลัวมาก เดี๋ยวลองตีดูนะครับ โดนครับ โดนแล้วครับ สายมีไม่ถึง100 เมตรครับ หลุด ขาดครับ สับประหลาดเยอะมาก ขอเปลี่ยนคันครับ ดีนะวันนี้เอา โอ้ย ดีนะครับว่าเอาคันเบอร์ 4,000 มา โดนครับ มือไม้สั่นก็ไม่เคยเจอสัตว์ประหลาดแบบนี้มาก่อน ขาดหมดครับสองคัน ขออนุญาตเปลี่ยนอุปกรณ์ครับ มันต้องเจอวูฟเบอร์ 4000 PE 2 อันนี้ เมื่อกี้เอาไม่อยู่ครับ ปลามันใหญ่เกิน สาย 0. เท่าไหร่อ่ะ 0.6 เอาไม่อยู่ นี่ครับ ต้องเจอกับชุดนี้ รอก วูฟเบอร์ 4000 คันลิโตนาบุกิ PE 1 ล่ากันใหม่ครับ โดนครับ ไซส์สวยครับ ครับเก๋าสวยๆเลย เหยื่อ microjig 15 กรัมสีเขียว กับคันลิโตนาบุกิไลจิก สวยงามครับ สวยงามครับลุยต่อ ข้างล่างมีช่อนเลรออยู่ครับ ลูกปลากำลังจะขึ้นน้องหวน เชื้อใหญ่อยู่กลางน้ำเต็มเลย แล้วมีตัวใหญ่อยู่ใต้มันอยู่ หมึกกระดองครับหมึกกระดอง นี่ครับ ไม่รู้โดนอะไรแต่ว่าตัวเติมนัดไปวะเนาะ <laughs> สดอยู่เลย โดนกัด โดนกัดมา โดนปลากัดมา นี่ครับ <laughs> น้องเหมือน จิกหมึกจิกหมึก หมึกสดๆเลยครับ จิก <laughs> จิกปลาหมึกอ่ะ พอเล่นกัน UL แล้วมันเลยทีนี้ <laughs> เจอแล้วก็หางแข็งอีกแล้ว ใสสวยๆครับหมายนี้หางแข็ง กิน microjig สีทอง 10 กรัม ปลาชนิดเดียวกับ เที่ยวก่อนครับแต่ว่ารอบนี้ใหญ่กว่า มันเลย
สีอะไรพี่นา
สีสลิม
สีสลิม ต้องเปลี่ยนแล้ว สี
ต้องเปลี่ยน
เอาเปลี่ยนเป็นสีเก่า
เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว นี่มันกินซ้ำอยู่2 ครั้งแล้วครับ
กำลังทอดครับใส่กระทะ
วันนี้สีอะไรก็ไม่กินเลย
กินเหยื่อ microjig 10 กรัมสีสลิม สวยงามมาฮ่า โดนรอบลำแล้วครับ โดนรอบลำต้องรีบลงกันแล้วแบบนี้ นี่ครับเชื้อในโจแน่นเปี้ยเลย ตอนนี้ เราลุมตีไปที่พี่พร
ไปเอาตัวที่หลุดกลับมา
ไปเอาตัวนั้นซ้ำมา พันไปไกล
กลับไปก่อนกลับไปก่อน รู้สึกเหมือนมีอะไรกระแทก
โดนครับ
นู่นโดนตัวนู้นเอาไปซ้ำตัวนู้นไป
โดนครับ
นี่ไปตาเล็กไปมา
เอากลับมาซ้ำทางนี้ต่อ <laughs> โดนครับ
โจครับ
อ่างจอเข้าฝูงแล้ว
โอ้โหหมดด้วยโจไหนลูก
สมชื่อแล้วหมายนี้หมายอ่างจอ ใสสวยใสสวย
เป็นตาเบ็ดไหมครับ ได้เรื่องนะครับ
อ่างโจเข้าฝูงแล้ว
ผมนั่งให้อยู่
<laughs> อุ้ย นี่ครับ อ่างโจใสสวยกิน microjig 7 กรัม สีสลิมอีกแล้ว สวยงามสวยงาม โชว์ปลาหน่อยครับโชว์ปลาหน่อย
แป๊บนึง
โอ้ยงั้นเอาต่อเลยครับ
ก็ปลากำลังกินครับเดี๋ยวก็เจอครับ
โอ้ ไม่ต้องชูแล้วนะครับ เพราะว่าช่วงนี้รีบตกก่อน บันเทิงครับบันเทิง ตอนนี้ทุกคนกำลังมันครับน้องหวนก็เปลี่ยนเบ็ดอย่างเดียวเลย
จิกน้ำเปล่าอยู่ตั้งนานแล้ว จิกเหยียบเปล่าอยู่ตั้งนาน
นี่ครับยกเลยครับอ่างจอไซส์กำลังดี น้องหวนจิกไม่ใส่ตาเบ็ดอยู่นานแล้ว นี่ครับ
ปลาปักเป้ากินแล้ว
โจไซส์สวยอีกแล้ว
มาเอาจริงแล้วจริงแล้ว
<laughs>
ใส่ตาเบ็ดแล้วใส่ตาเบ็ดแล้ว
ใส่ตาเบ็ด ไม่ลืมแล้วนะ
จิก
โอ้ข้างล่างเชื้อก้อนใหญ่เลย
เขาเรียกว่าล่อเหยื่อเมื่อกี้ล่อเหยื่อเอาเหยื่อ
อ่อยเหยื่อ
ติดปั๊บนี่
โอ้โหลงติดเลยครับอะไรตาเบ็ดติดเลย บันเทิงแล้ว
ได้วิดีโอแล้วไหมน้องแม่
เนี่ยพี่บอลตายอยู่เลย
ไปเหมือน อย่าแทกมากอย่าแทกมากเดี๋ยวเชือกขาด <laughs> มีไซส์อ่ะมีไซส์อ่ะ
มีไซส์ครับ ยกโยนเลยยกโยนเลย ติดแน่นยังติดแน่นยัง ดูสิติดแน่นไหม
ไม่ตัดที
นี่ครับโอ้โห
ลงปุ๊บติดปั๊บอ่ะ
เต็มสวิงเลยครับพอใส่ตาเบ็ดมันก็กินทันทีครับ ก่อนหน้านี้อ่อยเหยื่อ <laughs> ตกไม่ใส่ตาเบ็ด <laughs> เชื้อก้อนใหญ่เลย บันเทิงแล้ววันนี้ ปีที่แล้วทำคลิปก่อขามังจ้อบุฟเฟ่ปีนี้ <laughs> ปีนี้บุฟเฟ่ที่อบต.
เอาปล่อยครับตาค่อยใส่ครับตอนนี้
รอบนี้พี่น้องกับอังโจ้ข้างปาน <laughs> ข้างปานไซส์กำลังดี
เจ็บไหมขาขึ้นไม่เจ็บด้วย
นี่ครับ
วายดังกรอกเลย
ข้างปานกินเหยื่อตัวเดิม เดี๋ยวค่อยเก็บปลาลงก่อน เชื้อแน่นเลยตอนนี้มีเชื้อปลาใหญ่แล้ว
เราเลือกจุดข้อสมอถูกที่
<laughs>
ตายมันอยู่ตรงนี้
ดีที่เราวนมาไป หางหัวคลองพอดีนะ มันไหลมา นี่ครับหมอเลครับตัวนี้หมอเล สัตว์คุ้มครองครับหมอเลไม่เอาครับปล่อยตัวนี้ <laughs> สัตว์คุ้มครองไม่เอา นี่ครับกิน microjig
กองลั่นหมด
10 กรัม ไป
เอานี่ปูมานี่
ปูก็มี เกี่ยวปูเลย ทำเหยื่ออ่างโจ้เลย เบ็ดก็จะหมด ตอนเที่ยงครับผลงาน มีนิดหน่อย โจ ไว้ ตอนเที่ยงกินข้าวก่อนครับ ครับมีเรือตกปลามาเจมด้วยอ๋อใต้ปืนใต้ปืน กินข้าวกันครับ นี่ครับชนลีชนลี โชว์หน่อยโชว์หน่อย ชนลีครับชนลี ตีกบกระโดดได้มา
กบกระดีด เดี๋ยวดูเชื้อเลย
เสือสวยเลยอ่ะ
ไม่รู้ไปปั่นอ้วนแล้วนี่ เป๋า คนกดว่าเป็นเป๋า
เก่าร้ายๆ เก่าร้ายๆก็ยังดี
ร้อยจ้ะ
เก๋าไรๆก็ยังดี เชื้อมีอยู่เล็กเดียวเข้าโจ ครับ เก๋าใจสวยงาม กิน microjig 10 กรัม
โอ้ดีดีดี
ลงไป ลงไป
ก็ ไอ้กล้าตามมาเต็มเลย
ซิกล่าเข้าก็เดี๋ยว มีช่อนลาว
เมนไงว่าเมน
เพื่อนเลย พี่นายใช้สีอะไรอ่ะ
สีทอง
สีส้ม
สีทอง
สีทอง
สีทองไอ้บอล
บุบผีก็ใช้ที่ทองนี่
<laughs>
ไม่กินนี่
เล็กเดียวมันมีเชื้ออยู่บนกองนิดนึง มันขึ้นตามเชื้อมานะวะ ปิดท้ายครับ ปิดท้ายแล้วตัวนี้ ไม่รู้มีอีกไหม เก๋าตาลเก๋าตาล หมดแล้วเชื่อครับ <laughs> เริ่มบางแล้ว กองนี้มีแต่เก๋า
น่าจะมีนะ
มี เนี่ย มีสัตว์ใหญ่จริงอะน้องวนเชื้อแบบนี้ สัตว์ใหญ่อยู่บน เชื้ออยู่ล่าง
สนใจอยู่ น้ำ
เหรอ
3 เมตร
ต่อท้ายน้องนาเลย
มาผูกตรงนี้เลย
ต้องปลูกได้แล้ว
เอาตรงนี้พอ
แล้วเดี๋ยวก็วิ่งเข้าฝั่ง
เดี๋ยวก็ให้พี่พรลากคู่ไปเลย
ละจัดท้ายเลย
<laughs> ลากท้าย
เชือกเนี่ย
ลากเป็นเรือทัวร์กระบี่ชมเกาะเลย บางแล้ว
ทำบ่วงแล้วก็โยนคล้อง
คล้องกับคอไป <laughs> คล้องเข้าคอเลยไหม
ก็ที่นานเลย
<laughs>
แต่ว่าไปที่นาเลย ตกใจอีกแล้ว
มันตัดใจแล้วเหรอ
ใจก็ตัวใหญ่
อังโจอังโจ อ๋อไม่ใช่เก๋า อาการนี้ มา โอ้ยเก๋าป้าสิ้นเก๋าป้าสิ้นตัวโอ้ใหญ่โตเลย
โอ้ยใช้สวย
ขึ้นมาแล้วไข่เลย เก๋าป้าสิ้น
ตรงนี้เลย ไม่ได้
ครับ เขาปลาสิ้น ลายจุดเหมือนกุดสลาดแต่ไม่ใช่กุดสลาดอันนี้กุดตลาด
อันนี้กุดตลาด
<laughs> กุดตลาดอันนี้ ใสสวยกำลังดี
เหลือเต็มเลย
ของในต๊อบ
<laughs>
เป็นล้านเลย หาไม่มีเลย
เนี่ยมีแต่ปลาเก๋า <laughs> มันอยู่ในรู <laughs> ลงไป นี่ครับมีปลารวมนิดหน่อยครับ อ่างจอปลาเก๋า อ่างแข็ง ใส่ใจได้ครับ ใส่ใหญ่กว่าฝ่ามือ 2-3 ฝ่ามือครับวันนี้ มีช่อนเลแล้วครับช่อนเลของลำนูน เจ้าของผลงานโอ้ยกินอีกแล้วครับนี่ครับพูดถึงกินเลยครับ โอ้ยสุดยอดสุดยอด
แข็งครับแข็ง
โอ้ตายครับ สุดยอดครับสุดยอดคนนี้เจ้าของ
เจ้าของยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ครับ
<laughs> เจ้าของช่อนเลและ หางแข็ง <laughs> ใหญ่สุดจนเล็กสุดเขาจัดการหมดครับ แต่วันนี้ปิดคลิปก่อนครับ
เล็กสุดนี่น่าจะเป็นไอ้นี่ครับนี่แจ็คล่านี่ครับนี่
<laughs> นี่ครับตัวเล็กสุด
จะทิ้งก็ไม่ได้ครับต้องทอดครับ วันหน้ามาแก้มือครับ
จบทริปวันนี้สำหรับหมายหลังบ้าน นู่นครับบ้านอยู่ ตรงนี้ <laughs> ใกล้ๆครับออกมาแค่3 กิโลไม่เกิน3 โล ฝั่งนี้เป็นเกาะนกเกาะแมวครับอยู่ใกล้ๆ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง TN Fishing ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับนานา ขอบคุณมากครับ สำหรับการรับชม บายบาย สามรำปลาเกยตื้นแล้ว
ปลาเคยตื้นแล้ว
โอ้ย
ปลาว่าโอ้ยมันซิ่งจัง
วิ่งว่าเป็ดเรือ
ต้นมันหลากด้วยนะ
ก็นั่นหลัก โอ้ย ซิ่งสุดๆ
ตายยังไม่ตายเลย
โอ้ยแป๊บเดียว ตัวสี่วัน กลับไป